สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแดดร้อนๆป้านเมียข่อยสิพาข่อยจัดตำบักหุ่งสี่สิบเม็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สิสิเฮ็ดซุปเห็ดนางฟ้า
เฮ็ดซุปเห็ดนางฟ้า มาพี่น้องขอมาตำบักหุ่งเผ็ดๆสู้กินแนวจัดไป
เอาผักหอมก่อน
เฮ็ดอันนี้น้ำอีกที อืมพี่น้อง จัดไป จัดเต็ม อ่าก็ได้ใส่ชุดงามแต่ว่า
โซนซื้อให้
เอออ้นใหญ่หรืออ้นน้อย
ต้นไง
แต่สวยจังเลยหมุนตัวดิหมุนตัว
ว้าวสวยจัง
เออผมอยากได้การ์ตูนมัน
นี่เข้าห้องนี่เข้าห้องนะ
ไปเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ลูก
น้องไข่ไปอยากให้ไปใกล้ห้อง
เออ อยากอยู่น้ำน้องพี่น้องไง เห็นยังบัดนี้
ซอยหอมบ่แม่นหอนก็บ่ผิดพี่น้อง สิซุปเห็ดเด้อจ้า ซุปเห็ดเฟือง
เอาอันนี้ไม่เห็นยังอีกอันนั้นมัน
ซุปเห็ด
<laughs>
มีแต่เมนูแล้วเมนู
มีแต่เมนูเนี่ยวันนี้นะ
กินต่อสี่ชั่วโมง
เออ <laughs> กินข้าวสี่ชั่วโมง
เช้าสี่ชั่วโมงเขาก็บ่ได้กินหลายอ่ะ กินทีละน้อย
สรรหาแต่ละกิน
อืม
อืมหมดมือกันนาย สรรหาแต่เมนูนั้นเมนูนี้อย่างนะเพิ่นนะ นี่คือข้าวปุ้นนะพี่น้องนะ ข้าวปุ้นซื้อมาใหม่เลย
ปลาร้า หนึ่งแล้วเอามาสุป หนึ่งเห็ดนางฟ้าเอามาซุป อร่อยด้วยพี่น้องเลย
แต่หอมไหม เอาพี่น้องบัดนี้ แม่หมอนกับมาแล้วเดี๋ยวมันเขารีบกับห้องครับสวัสดีครับ <laughs> นั่นพ่อหวันมา ฟานเชลินลงไป อ้าวเอามายังลูก นี่ลูกสาวไป พ่อหวันเอายางมากเมื่อกี้ แต่ว่าเรา สิเบล่าสัตว์ป่า เราพ่าย เอ็ม สิบหก มาเขาเรียกว่าไทยเมื่อกี้นี่พ่ายปืนแจ๊บมา ปืนล่าสัตว์ป่า อ้าวโอ้ยเปรี้ยว เออบางน้ำหน่อยๆแต่มันน้ำไหลใช่เนาะ อ่าเอาชิเผ็ดเลย
หมักพริกของประมาณสี่สิบ
นี่มันหลายกอสมบูรณ์มันเอาลงอีกคนคนลงอีก ตาล
ติดน้ำตาลแล้วนะตอนนี้
ฮ้อนไร แม้แต่แฟตก็ยังบ่กล้าเปิดเลย มันฮ้อนแห้งเลยแฟตก็บ่กล้าเปิด เออ ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง เห็นได โอ้ยพี่น้องเลย เอาพี่น้อง
กราบสบายดีและสวัสดีทุกคน อืม เลิศสวรรค์แตนพี่น้อง แซ่บ ตำหุงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าจะหิวเขา แซ่บขนาด
อืม
สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อพี่น้องทุกคู่ทุกคนให้มีความสุขกัน แต่ละครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ปีใหม่ไทยแล้วสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ อืม เป็นยังลูก ฮะ พ่อใหญ่มาเบิ่งลูกจะลูก เป็นยัง ให้แม่ดูให้ นะปัก ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
ไหน โอ้ มันกินขนมมันยำปากแกของ อืมอืมอืมว่าเป็นยังว่าเป็นยัง ไม่เป็นไร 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 อืม
เปิดพัดลมมาเนาะ
พอเปิดพัดลม มันนานแล้ว
อืม เก่ง เก่ง จริงเอ้ย ตำบักหุ่ง มากินตำบักหุ่ง
ไม่เชื่อเว้าไปบ่
สวัสดีจริง
โอ้ ผมบอกวงกล้องให้แม่ก็ไม่ได้งานมันดับ มันฮ้อนมันดับเด็กเนาะเว้ย แต่มันบ่ค่อยกินต้มหมูมันกินน้ำบ่เป็นเด้ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดกินกับเพิ่น
ครับ
แซ่บคักกันวะ เผ็ดเพิ่นวะ
แต่ว่า ความเผ็ดหนูก็บ่อยากเว้า
<laughs> ใส่พริกหลายครับ กินกับข้าวปุ้นเอา สงกรานต์ก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องก็อยู่นำกันอยู่นี่ละห่อกันอยู่เฮียนน้องนี่แหละ ว่าไส้มันก็ ฮ้อน อันนี้ก็ การ์ตูน น้อยแกะ น้อยแกะ อืม ไป รีบแม่เนาะ
อืม
อากาศมันร้อนหลายพี่น้อง ลูกเป็นมาแจ็คเป็นอย่าง
มันจะนอนงอแง
อืม เอา พี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ